วันนี้ผมอยู่กับมือถือจอพับที่กล้องดีที่สุดนะครับ แน่นอนว่าผมพูดถึง HUAWEI Mate X6 เครื่องนี้นะ ย้อนไปตอนที่ผมรีวิวตัว HONOR Magic V3 เนี่ย ผมเคยบอกไว้ว่าจะขายเครื่องนั้นเพื่อมาซื้อตัว HUAWEI Mate X6 ใช่ไหมครับ เพราะว่ากล้องมันดีกว่า และมันตอบโจทย์ผมมากกว่า ผมต้องการมือถือจอพับที่กล้องดี มันคือสิ่งที่ผมหามานานมาก แต่ก็บอกกันตามตรงแฟร์ๆนะครับว่าเครื่องนี้ตัว หัวเว่ยเนี่ยผมไม่ได้ซื้อนะครับ ผมยืมทางหัวเว่ยเข้ามาลองใช้งานมา test มารีวิวนะครับ เหตุผลเอาง่ายๆเลยคือเงินหมดครับ บอกตรงเลย พอคุณเริ่มโตภาระเริ่มเยอะเนี่ย มันจะมีค่าใช้จ่ายต่างๆเต็มไปหมดเลย มันไม่เหมือนตอนเด็กที่ว่าเราอยากซื้ออะไรก็ซื้อได้ ฉะนั้นตอนนี้เงินหมดไม่สามารถซื้อของฟุ่มเฟือยอย่างนี้ได้ว่ากันตรงๆนะครับ อย่างแรกเลยคือตัวบานพับของเขา ถ้าได้ลองมาจับเนี่ยจะรู้เลยว่าบานพับเขามันแตกต่างจากของ Honor มาก มันมีความหนึบความที่เรารู้สึกว่ามันแข็งแรงกว่าเยอะเลยนะครับ แล้วก็มันอยู่ตัวเนี่ยปรับองศาไหนมันก็อยู่ครับ ถัดมาเลยคือปุ่มด้านข้าง ไม่ว่าจะเป็นปุ่ม power ปุ่มเพิ่มลดเสียงเนี่ย มันค่อนข้างแข็งนะครับ มันจะว่าไงดี ผมไม่ได้บอกว่าชอบหรือไม่ชอบกันนะ แต่มันรู้สึกได้ว่ามันแข็งกว่าปุ่มของมือถือทั่วไปอ่ะ คือทุกอย่างมันแข็งแรงไปหมดเลยเครื่องนี้นะครับ ซึ่งก็แล้วแต่คนว่าจะชอบหรือไม่ชอบ แต่บอกตรงว่าวันแรกที่ผมใช้อ่ะผมรู้สึกไม่ชิน เพราะว่าเวลาจะกดด้วยนิ้วโป้งอ่ะ มันรู้สึกว่าต้องใช้แรงในการกดค่อนข้างเยอะ เพื่อจะให้มันทำงานได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นปุ่มเพิ่มลดเสียงหรือว่าปุ่มปิดจอนะครับ ถัดมาเลยคือตัวไซส์หน้าจอเนี่ย ผมรู้สึกว่ามันเอางี้ต้องบอกก่อนว่าถ้าเกิดดูรีวิวตัว HONOR Magic V3 ผมมาแล้วอะดีไซน์ต่างๆอะกับตัวเนี้ยมันเหมือนฝาแฝดกัน มันคล้ายกันมาก มันจะมีความต่างเรื่องพวกซอฟต์แวร์หรือว่าอะไรบางอย่างเล็กน้อยๆนะครับ แต่ถ้าเกิดเทียบกับยี่ห้ออื่นๆ ผมรู้สึกว่าจออันเนี้ยตัวไซส์ต่างๆเนี่ยมันใช้ง่าย แล้วก็จอสวยมากนะครับ ที่สำคัญเลยคือมันเป็นมือถือจอพับที่บางมาก ผมจะเทียบกับอะไรดี ผมขอเทียบกับค่ายเดียวกันแล้วกันนะอ่ะตัวนี้คือตัว Nova 13 นะครับ อันนี้คือ Mate X6 นะ ถ้าเทียบความหนาเนี่ยอ่ะจะเห็นว่ามันพอๆกันเลย แต่อันเนี้ยเป็นจอพับ ฉะนั้นมันเป็นมือถือจอพับที่บางมาก แม้ว่าตัวเครื่องจะบางนะครับ แต่ก็ต้องบอกตรงว่าด้วยความที่เขาเน้นกล้องอะกล้องมันนูนออกมาพอสมควรเลย ซึ่งอันนี้ผมใช้แบบไม่ได้ใส่เคสนะ มันก็เลยจะมีความรู้สึกที่มัน feeling แบบ original ดั้งเดิมเลย ก็คือตัวเครื่องบางแต่กล้องนูนนะครับ แล้วก็ที่ต้องพูดถึงอย่างหนึ่งคือรุ่นเนี้ยยังมีตัว IR Remote มาให้ สามารถควบคุมเครื่องใช้ไฟฟ้าได้นะครับ เรื่องกล้องเนี่ยต้องบอกว่าไม่ว่าจะเป็นกล้องหน้าที่อยู่ด้านนอกเนี่ยกล้องด้านใน ตรงเนี้ยที่เป็นด้านพับมาข้างในนะครับหรือกล้องหลังเนี่ย คุณภาพดีทุกตัวครับ กล้องหน้าข้างนอกเนี่ยกับกล้องด้านในจอพับเนี่ย ผมว่าคุณภาพไม่ได้หนีกันเท่าไหร่คือดีมากๆนะครับแต่ว่ามันต่างกันตรงที่องศาในการถ่ายเพราะว่าตำแหน่งกล้องมันต่างกันแต่จุดที่ผมชอบกล้องด้านในของรุ่นนี้คือว่า ตัวกล้องเนี่ยตัว punch hole มันอยู่ค่อนข้างจะมุมจอเลยฉะนั้นเวลาเราเปิดแอปเปิดภาพดูอะไรต่างๆอ่ะมันไม่ค่อยเกะกะสายตานะครับทีนี้ถ้าพูดถึงระยะการถ่ายเนี่ย โดยปกติมือถือจอพับส่วนใหญ่อ่ะมันจะซูมได้ไม่เกิน5เท่าใช่ไหมครับที่เป็นตัว physical นะ optical lens เลยเนี่ยไม่นับดิจิตอล แต่ตัวเนี้ยมันซูมได้ถึง10เท่าฉะนั้นคุณภาพเนี่ยมันเทียบเท่า เรือธงสายกล้องแท้ๆเลยนะครับ อาจจะมีการจูนภาพที่แตกต่างกันแต่ผมบอกตรงว่าผมเอาไปเทียบกับมือถือสายกล้องแท้ๆของคู่แข่งมาแล้วพบว่าในระยะ10เท่าอ่ะมันไม่หนีกันเลยแต่ว่ามันอาจจะมีการ process หรือว่าจูนภาพที่แตกต่างกันบ้างเช่นเกลี่ย noise ให้ภาพเนียนอีกตัวหนึ่งอาจจะปล่อยให้ noise ยับแล้วดู real ๆให้ภาพที่สีสันสดใสอีกตัวหนึ่งอาจจะดู real นะครับแต่ว่าในภาพรวมต้องบอกเลยว่าถ้าคุณต้องการมือถือที่สีตรงที่สุดเนี่ยหัวเว่ยรุ่นเนี้ยสีตรงมากคือหัวเว่ยรุ่นหลังๆเนี่ยตัว Nova 13 หรือว่าตัว Mate X6 เนี่ยเขาใส่ตัวเซนเซอร์การวัดสีเข้ามาด้วย มันทำให้สีตรงมากๆครับผมเคยเอาตัว Mate X6 เนี่ยไปเทียบกับตัว HONOR Magic V3 ที่เป็นจอพับเหมือนกันฝาแฝดกันเนี่ย ปรากฏว่า ตัว Honor เนี่ยสีเพี้ยนไปไกลเลยแต่ตัวเนี้ยสีตรงมากๆแต่ว่าผมไม่มีรูปให้ดูนะเพราะว่าตอนนั้นผมถือ Honor อยู่แล้วผมก็ไปเอา Mate X6 เครื่องทดลองหน้างานมาเทียบดูนะครับ แต่ว่าเอาง่ายๆว่าทำการมือถือที่สีตรงเนี่ย ผมว่าในท้องตลาดอะเผลอๆเนี่ยตัวนี้น่าจะสีตรงที่สุดละนะครับ ทีนี้มันมีคำถามหนึ่งที่ มีคน ถามไว้ก่อนหน้านี้ว่าตัว Mate X6 เนี่ย ถ่ายวิดีโอแล้ว delay ไหมเพราะว่าตัว HONOR Magic V3 มันมีอาการนี้นะครับแต่ว่า ตอนที่ผมรีวิว Honor หลายคนก็ไม่เจออาการนี้นะคือต้องบอกงี้ว่ามันเป็นบั๊กที่ไม่ได้เจอทุกคน และยังหาสาเหตุไม่ได้และผมไม่ได้คิดไปเองเพราะว่า community เมืองนอกเขาก็บ่นเรื่องนี้เหมือนกันอันนี้พูดถึง Honor นะแล้วก็ตัว community ในไทยก็มีหลายคนที่เจอและหาสาเหตุไม่ได้ว่าทำไมถ่ายวิดีโอแล้วมัน delay นะมัน delay เฉพาะเวลาที่เปิด preview บนเครื่องนะแต่ถ้าเอาลงคอมมันปกติดี อันเนี้ยยังหาสาเหตุไม่ได้บางคนเป็นบางคนไม่เป็น มันก็เลยมีคนมาถามว่าแล้วตัวของหัวเว่ยตัวเนี้ยเป็นไหมเท่าที่ผมลองใช้งานดูนะครับถ่ายมาหลายๆครั้งละไม่ว่าจะกล้องหน้ากล้องด้านในกล้องด้านหลังอะไรต่างๆก็ตาม ไม่ delay นะครับใช้งานได้ปกติเลยนะ
โดยปกติผมเป็นคนที่เดินลงส้นเท้าค่อนข้างแรงนะครับ ฉะนั้นมันก็จะมีการสั่นๆหน่อยนึง เดี๋ยวจะลองจับสองมือช่วยนะครับ ก็จะดีขึ้นนะครับ ประมาณนี้นะ
นี่ก็เปลี่ยนมาใช้กล้องหลังในการเซลฟี่นะครับ จะเห็นว่ามุมมองภาพมันจะเปลี่ยนไปนิดนึงนะครับ แต่ว่าข้อดีของการใช้กล้องหลังในการเซลฟี่คือ เราสามารถเปลี่ยนระยะเลนส์ได้นะ ฉะนั้นผมจะลองเปลี่ยนเป็นมุมกว้างดูนะ มุมกว้างนะครับ มันก็ทำให้เราสามารถเซลฟี่ได้ดูดีขึ้นเยอะเลยนะครับ ทีนี้ มันก็ซูมได้แหละ แต่ว่าเราจะ Vlog เนาะ ก็เลยจะไม่รู้จะซูมไปทำไมนะครับ แต่ว่า จะลองกดให้ดูเล่นๆว่าถ้าเกิดซูม 2 เท่าจะเป็นยังไงนะครับ นี่ 10 เท่าอ่ะ 10 เท่า โอ้โห เห็นด้านขนคิ้ว นะครับ เอาจริงมันชัดมากเลยนะแป๊บนึงขอลองถอดแว่นกัน ชัดมาก
มัน preview หน้าจอ 2 อันพร้อมกันไม่ได้นะครับ ถ้าเราเปิดจอด้านนอกอย่างเงี้ย จอด้านใน จะต้องปิดนะ ต้องเลือกอะไรอันหนึ่ง ฉะนั้นถ้าคุณมองว่าตัวเองจะเป็นตากล้อง และจะถ่าย พิธีกร โดยให้พิธีกรมองเห็นตัวเอง มันทำไม่ได้ ซึ่งแต่ก่อนเนี่ยผมใช้ท่านั้นบ่อยเวลาที่ผมถ่ายแฟนตัวเอง เวลาไปถ่าย vlog นะ ก็ เขาจะได้เห็น compose ตัวเองไงว่าเขาหลุดเฟรมหรือเปล่า หรือว่ายังไง ส่วนเราก็จะได้มอนิเตอร์ได้ด้วยนะ แต่รุ่นเนี้ยทำไม่ได้ ถ้าเกิดเปิดจอข้างนอกข้างในก็ดับ ต้องเลือกอันใดอันหนึ่ง และประเด็นถัดมาคือ มันเปิดจอสำหรับการเซลฟี่ด้วยกล้องหลังได้ใช่ไหม แต่ว่ามันไม่มีคำสั่งในการ ให้มันถ่ายรูปอะ เอาง่ายๆ Samsung อะเขามี Palm Selfie ใช่ไหม พอยกมือปุ๊บมันถ่ายรูปให้ นะ แต่อันเนี้ยพอมันไม่มีอะไม่รู้จะสั่งยังไงให้มันถ่ายรูป ยกเว้นจะไปซื้อรีโมทชัตเตอร์มา R100 นะครับ แต่มันก็มีอีกวิธีหนึ่งคือพูดคำว่าชีส มันก็ถ่ายรูปให้ หรือมีเสียงที่มันดัง มันก็จะถ่ายรูปให้นะครับ แต่ผมแค่รู้สึกว่าถ้ามันมี gesture ในการสั่งถ่ายรูปอะมันก็จะสะดวกกว่านี้นะครับ ทีนี้การใช้กล้องหลังในการเซลฟี่เนี่ย มันมีอีกประเด็นหนึ่งที่อยากจะพูดถึงครับ คือว่า ด้วยความที่กล้องมันดีมากอะ มันสามารถซูมได้เยอะใช่ไหม ฉะนั้นระยะการซูมเวลาให้กล้องหลังในการเซลฟี่มันก็จะมีมุมกว้าง 1 เท่า 2 เท่า 4 เท่า 10 เท่านะครับ ซึ่งถ้า 10 เท่าแล้วเหยียดสุดแขนเนี่ย มันคือการซูมเข้าดวงตาเราเลยนะ แล้วภาพมันคมมาก ซึ่งอันเนี้ย มันสามารถประยุกต์ใช้ได้ถ้าเกิดคุณ เป็นสาย beauty นะ ช่วงหลังอ่ะผมได้ไปช่วยแบรนด์ beauty ในการไม่ใช่ช่วยสิ ไปอยู่เบื้องหลังในการผลิตคลิปให้แบรนด์ beauty ดังๆในประเทศไทย เป็นแบรนด์ global ที่ขายในไทยหลายแบรนด์นะครับ ก็เลยรู้มาว่ามันมี need อย่างหนึ่งคือว่า เขาอยากจะให้ตัวอินฟลูเอนเซอร์เนี่ย ถ่าย crop เข้ามา ซูมเข้ามาที่ตัวดวงตาหรือว่าผิวหน้าตัวเอง ซึ่งมือถือแทบทั้งหมดเลยในตลาดเนี่ย มันไม่สามารถซูมด้วยกล้องหน้าได้ถูกไหม มันจะมีแค่ตัว หัวเว่ยNova 13 Pro ที่ใช้กล้องหน้าซูมได้ กับตัวนี้ที่มันซูมแล้วมันใช้กล้องหลังซูมแล้วมันซูมดีมากนะครับ ฉะนั้นถ้าเกิดคุณจะแต่งหน้าปัดตาอะไรอย่างเงี้ยเราใช้รุ่นนี้ถ่ายอ่ะ มันดีมากนะ ถัดมาเลยคือจุดดีของมันนะครับ คือเราสามารถ ถ่ายวิดีโอได้ที่ 4K 60 เฟรม per sec ยาวๆเลยนะครับ ซึ่งก็ถามกันตรงๆนะครับว่ายุคนี้การถ่ายวิดีโอ 4K จำเป็นไหม ผมบอกเลยว่าไม่จำเป็น ถ้าคุณถามสาย production เขาจะบอกว่าจำเป็น แต่ถ้าถามสายการตลาดถามคนส่วนใหญ่เขาจะบอกไม่จำเป็น เพราะว่ามนุษย์มนาส่วนใหญ่อะ ยังโอเคกับการดูภาพที่ Full HD และคนส่วนใหญ่ดูภาพบนมือถือไม่ใช่จอใหญ่ๆนะครับ ฉะนั้น Full HD เหลือเฟือ ถ้าไม่จำเป็นอะไม่ต้องไปตั้ง 4K หรอก เปลืองพื้นที่ เปลือง space เปลือง CPU เวลาตัดต่อนะครับ ตั้ง Full HD พอละ มือถือจากจีนแทบทุกยี่ห้อเลย AI จริงๆเขาเก่งมากนะ แต่ประเด็นคือเซิร์ฟเวอร์เขาตั้งอยู่จีนไง ทีนี้มันก็มีกฎหมายระหว่างประเทศอะไรต่างๆนานาที่ว่าทำให้เขาต้องแยก ROM แยก device เวอร์ชันจีนกับเวอร์ชัน global เพราะว่าเซิร์ฟเวอร์ที่มันอยู่ในจีนน่ะ มันไม่สามารถเอามาใช้นอกประเทศได้ หมายความว่า AI ยังเก่งของมือถือหลายๆรุ่นเนี่ย พอมันเป็น ROM global อะ AI พวกนี้จะหายไป รุ่นนี้เหมือนกันครับ AI ที่มันเด่นๆเลยอะจริงๆมีหลายตัวนะ แต่ที่ผมรู้สึกว่ามันเด่นจริงๆอะ คือการ adjust ตัวตึก เวลาเราถ่ายภาพตึกครับบางทีมันมีความ distort หรือว่าองศาที่มันเอียงใช่ไหมแต่พอเรามี AI ตัวเนี้ยเรา edit ปุ๊บตึกมันจะกลับมาตรง ซึ่งจริงๆเราสามารถ edit เองได้แหละ แต่มันยากไงต้องมาปรับ เลื่อนองศาหาเอง แต่อันเนี้ยคลิกเดียวจบเลย ตึกตรงให้เลยนะครับ ก็เหมาะกับพวกสายที่ว่าต้องไปถ่ายรีวิวอสังหา ถ่ายตึกอะไรต่างๆ รุ่นเนี้ยก็โอเคเหมาะนะครับ ส่วนการถ่ายรูปบุคคลเนี่ยมันก็ไม่ดิบจนเกินไปจนทำให้คนที่หน้าพังมันดูแย่นะครับ แต่ก็ไม่แต่งหน้าจนรู้สึกว่ากลายเป็นคนละคนไปนะครับ โดยรวมยังถือว่าให้ความเป็นจริงก็ดูดี แล้วก็ยังสามารถเลือก bokeh ได้เหมือนเดิมว่าต้องการให้ bokeh ละลายหลังเนี่ยเป็น วงกลมเป็นเบลอไปเลย หรือว่าเป็นหัวใจเป็นอะไรอย่างเงี้ยยังเลือกได้เหมือนเดิม อีกจุดหนึ่งที่ผมอยากให้ปรับปรุงนะครับ คือ UI ของกล้องด้านใน เนี่ย ถ้าเราจะถ่ายรูปเนี่ย มัน ปุ่มถ่ายมันอยู่ข้างบนตลอดเวลาเลย ก็คือถ้าปรับหมุนแนวตั้งมันอยู่ด้านขวา แต่ถ้าเกิดหมุนแนวนอนมันอยู่ข้างบน คือมันล็อกฝั่งนี้ตลอด แต่ผมอยากให้มันอยู่ขวามือตลอดเวลา เพราะว่าส่วนใหญ่เวลาผมใช้มือถือจอพับเนี่ย การใช้งานแทบจะ 100% ของผมเลย คือกางออกมาใช้งานนะครับ ใช้เวลากางอยู่เนี่ยแล้วเกิดอยากถ่ายอะไรขึ้นมาเนี่ย ผมก็กดเข้ากล้อง แต่พอเข้ากล้องปุ๊บ ปุ่มมันไปอยู่ข้างบนอย่างเงี้ย มันถ่ายไม่สะดวกนะครับ คือถ้าเกิดถืออ่านปกติมันอยู่ด้านขวาจริง แต่พอเราอยากถ่ายคลิปแนวนอนอ่ะ มันก็ต้องอยู่ข้างบนอย่างนี้ พอปุ่มอยู่ข้างบนอ่ะ มันก็กดไม่สะดวก นะครับ อยากให้เขา ปรับปรุงในอัปเดตเวอร์ชันถัดไป อ่ะถ้าพูดถึงหัวเว่ยแน่นอนแหละครับว่าหลายคนก็จะกังวลเรื่องการใช้งานแอปใช่ไหมครับ พวก Google หรือว่าแอปต่างๆ มากมายนะครับ ถ้าจากเวอร์ชันที่ผมใช้ ในปี 2025 ไม่ว่าจะเป็นตัว Nova 13 หรือว่าตัวนี้ ต้องบอกว่า มันครอบคลุมการใช้งานของผมแล้วกัน ผมไม่รู้ว่าคนอื่นใช้อะไรแล้วเจอปัญหาหรือเปล่า แต่ว่าจากที่ผมตามดูในกลุ่ม อะไรต่างๆเนี่ย มันใช้งานได้ครบแล้วนะครับ แล้วก็ง่ายขึ้นเยอะเลย ในการติดตั้งอะแต่ก่อนมันต้องเล่นท่ายากๆอะไรเยอะใช่ไหมแต่เดี๋ยวนี้เราแค่ติดตั้ง Micro G แล้วก็ลง Gbox จบเลย คุณก็จะมีตัว Play Store ใช้สามารถโหลดแอปได้ตามปกติเลยนะครับ แต่ก็ต้องบอกว่าการติดตั้งแอปเนี่ยมันไม่ได้auto เหมือน Play Store ปกตินะ คือ Play Store อ่ะมันสามารถโหลดแอปได้ อัปเดตแอปได้ แต่เวลากดติดตั้งอ่ะ มันจะ manual มันจะให้เรากด install เอง ติดตั้งเองนะครับ มันแค่ว่าโหลดมาให้เราเฉยๆถ้าแอปเราไม่เยอะไม่เป็นไร แต่ถ้าเราโหลดแอปไปแบบ 20-30 แอป 50 แอป อย่างเงี้ย เวลาอัปเดตแต่ละทีอ่ะเราก็ต้องมานั่งไล่กด install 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 อย่างเงี้ยก็เหนื่อยหน่อยนะครับ แต่ว่า ถ้าเกิดคุณรักที่จะใช้หัวเว่ยกับพวกสเปคอย่างเงี้ย มือถือจอพับที่กล้องดีที่สุดเนี่ย มันก็ต้องเลือกแหละ เพราะมันไม่มีค่ายอื่นที่ทำสเปคได้ดีขนาดนี้นะครับ ทีนี้ส่วนตัวผมไม่ได้ขับรถยนต์ ผมนั่งรถชาวบ้านตลอดนะครับ แต่ก็มีคนที่ลองทดสอบเอาไปต่อกับ Android Auto ก็คือต่อเข้ากับรถยนต์เนี่ย ก็ใช้งานได้นะ ปกติดีครับ ถ้าเราไม่อยากจะติดตั้ง Gbox อ่ะ ทำได้นะ ใครที่ชอบเครื่อง clean เลย ไม่อยากให้มันมีตัว Gbox ที่เป็น Virtual Space มาซ้อนอ่ะทำได้นะ ก็คือลง Micro G แล้วก็ไปโหลดตัว Aura Store มาลง แค่นั้นก็สามารถโหลดแอปได้ตามปกติละ แต่ถ้าเกิดต้องการเป็น Google Play ที่เราคุ้นเคยเนี่ย หรือว่าติดตั้งแอปที่มันอาจจะลงแบบ native ไม่ได้ อย่างเช่น ChatGPT ที่บอกไปนะครับ ก็โหลด Gbox มาลง คุณก็จะได้ใช้ Play Store แล้วก็ลง ChatGPT ได้ นะครับ หรือแอปอะไรต่างๆที่มันใช้ไม่ได้ก็ตาม มันจะไปลงผ่านตัว Gbox ได้ แค่นั้นเอง ทีนี้การเป็นจอพับเนี่ย หลายคนก็จะใช้งานในลักษณะของ Multitask ใช่ไหมก็คือเปิด 2 แอปพร้อมกัน เอาหน้าต่างแอปที่ 3 มาลอยซ้อนอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งส่วนตัวผมไม่ใช้นะ อาจจะบอกว่าผมแก่ก็ได้ แต่ผมไม่ชอบเปิดหลายแอปซ้อนกัน มันวุ่นวาย ชอบเปิดทีละแอปนะครับ แต่ว่า ผมก็จะบอกว่าสิ่งที่ทำให้จอพับ มันมีความแตกต่างอ่ะ ไม่ใช่เรื่องของการเปิดแอปซ้อนๆกัน แต่เป็นเรื่องของการทำ Split View หมายความว่า แอปบางตัว ยกตัวอย่างง่ายๆ แอปแชทที่ผมใช้อยู่ของบริษัทนะครับ คือแอป Lark แอป Lark เนี่ย มือถือบางรุ่น พอติดตั้งใช้งานปุ๊บ ทั้งหน้าจอของมันอะ จะเป็นหน้าต่างแชทเลย แต่บางรุ่นมันจะแบ่งครึ่ง ครึ่งหนึ่งเป็นรายชื่อ อีกครึ่งหนึ่งเป็นหน้าต่างแชทนะครับ ซึ่ง บางรุ่นอ่ะมันเลือกไม่ได้ว่าจะเอาแบบไหนมันบังคับเลยว่าต้องเต็มจอหรือแบ่งครึ่งนะครับ แต่รุ่นนี้มันสามารถเลือกได้ว่าคุณจะ ต้องการให้หน้าต่างแชทเต็มจอเลยไหม หรือว่าแบ่งครึ่งให้ครึ่งหนึ่งเป็นรายชื่อ อีกครึ่งหนึ่งเป็นหน้าต่างแชทนะครับ และอีกตัวที่ต้องพูดถึงก็คือตัว App Scaling ครับ ต้องบอกว่า มือถือ ที่ไม่ใช่ฝั่ง Apple อ่ะพูดง่ายๆ มันจะไม่ค่อย ถูกออกแบบให้เหมาะกับการใช้งานบนจอใหญ่ หรือว่าแท็บเล็ตนะครับ ฉะนั้น UI บางแอปมันอาจจะเพี้ยน เขาก็เลยมีตัว App Scaling มาให้ ที่ทำให้เราตั้งค่าได้ว่าจะสเกลตัวแอปอ่ะให้มันมีอัตราส่วนเท่าไหร่นะครับ เช่น ให้มันแสดงผลเต็มหน้าจอเลย Full Screen หรือเป็น 4:3 หรือ 16:9 มันจะทำให้แอปบางตัวที่แสดงผลเพี้ยนอ่ะ มันกลับมาแสดงผลในหน้าจออัตราส่วนที่มัน make sense เหมือนเดิม เวลาการใช้งานอย่างนี้ปุ๊บพับปิดเนี่ย ผมอยากให้เขาปิดจอไปเลย ไม่ต้องมาเปิดอะไรอย่างนี้ เพราะว่าส่วนตัวผมอะครับ ผมใช้งานเหมือนหนังสืออะ พอเวลานั่งก็เปิดอ่านอย่างนี้ แล้วพอเวลา จะหยุดใช้อะผมพับปิดเลย แต่อันเนี้ยพอพับปิดอะมันเปิดจอข้างนอกมาพร้อมใช้งาน ด้วยความที่มันเป็นมือถือจอพับแล้วบางมากอะ มันก็จะมีความร้อนอยู่ละ แต่มันอยู่ในเกณฑ์ที่ผมรับได้ คือถ้าใช้งาน daily use อะอยู่ในบ้านทั่วไปอะไม่ร้อนครับ แต่ถ้าไปถ่าย วิดีโอ กลางแจ้งร้อนแน่นอนนะรู้สึกได้เลยนะครับ ทีนี้ในการใช้งานประจำวันทั่วๆไปเนี่ย ผมก็เหมือนหลายๆคนแหละที่ว่าติดแอปของ Google ใช่ไหมผมก็ใช้งาน ปกติเลย ผมก็ลง Gmail ลง Google Map ลงอะไรอะ Google Drive นะครับ แม้กระทั่งคีย์บอร์ด ผมก็ใช้ตัว Gboard นะ เพราะว่าผมรู้สึกคุ้นเคยกับการใช้ตัวของ Microsoft ในการใช้งานจริง มันไม่ต่างจากมือถือที่ไม่มี Google นะ คือ มันแตกต่างกันน้อยมาก เราสามารถเข้าแอปได้ปกติอะไรปกติทั่วไปเลยนะครับ แล้วก็อีกจุดหนึ่งที่หลายคนชื่นชมนะครับ ก็คือเรื่องของการจับสัญญาณ แม้ว่าจะไม่ใช่ 5G แต่สัญญาณเขาหนึบมาก แล้วมันวิ่งเสถียรมาก อันเนี้ยทุกคนที่ได้ใช้หัวเว่ยจะบอกตรงกันหมดเลยว่ามันเป็นมือถือที่จับสัญญาณดีมาก คือต้องบอกอย่างนี้ว่า จุดเริ่มต้นหัวเว่ยแต่ก่อนอ่ะเขาไม่ทำมือถือมาก่อน แต่เขาทำพวก เสาสัญญาณ หรือว่าอุปกรณ์ในการเครือข่าย network ให้โอเปอเรเตอร์มาก่อน ฉะนั้น เขาจะเก่งมากๆในเรื่องการรับส่งสัญญาณต่างๆ มันจะเสถียรมาก ลื่นมาก เร็วมาก แรงมากนะครับ แม้ว่าจะเป็น 4G ก็ตาม แต่มันเสถียรมาก เวลาไปข้างนอก คือ เอาง่ายๆว่าไม่ได้รู้สึกแย่ที่ไม่มี 5G อ่ะ ทางหัวเว่ยให้ผมยืมเครื่องนี้มาใช้อยู่ 2 สัปดาห์นะครับ แต่ว่าบอกตรงเลยว่ามันตอบโจทย์ผมมากๆ จนผมอยากจะเยียวยาสัก 2 ปี คือ ผมชอบอยู่แล้วมือถือที่เป็นจอพับและก็กล้องดี และไม่ได้มียี่ห้อไหนทำเลยนอกจากหัวเว่ยรุ่นนี้ครับมันเป็นแค่รุ่นเดียวจริงๆที่ว่าทำออกมาฉะนั้นถ้าคุณจะหามือถือจอพับที่กล้องดี มันไม่มีตัวเลือกอื่นละมันต้องเป็นรุ่นนี้เท่านั้นนะครับ อ่ะ ก็ประมาณนี้สำหรับรุ่นนี้นะครับเอาเป็นว่าคิดเห็นยังไงคอมเมนต์ไว้ได้นะครับจะเห็นเหมือนผมหรือเห็นต่างผมได้ผมไม่ติดเลยแต่ว่า คอมเมนต์กันอย่างสุภาพแค่นั้นพอนะครับแล้วก็อยากให้รีวิวอะไรต่อบอกได้ผมจะลองไปหามาให้หรือว่าถามแบรนด์มาให้นะครับวันนี้ก็ขอบคุณที่ติดตามชมครับ